ขออะไรนะ
ขอฟิกหน่อย
อุ๊ยเขาขอปิ๊ก <laughs> เอออ่ะอ่ะเดี๋ยวให้
ได้ครับ
Paper Planes ได้ฝากผลงานหน่อยดีกว่า เดี๋ยวอ่ะปิ๊กมาแล้ว โอเค ใครอยากได้ ไปไหนละ นี่ อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นสุดท้ายเลย ให้ Paper Planes ได้ฝากผลงานหน่อยดีกว่าฮะ อ่า
ได้เลยครับผม
ครับผมอะไรฮะ โอ้ข้างหน้าข้างหน้า โอ้ข้างหน้า ขอปิ๊กหน่อย โอ้โห มีขนมมาให้ด้วย
เอาขนมมาแลกด้วย
ขนมมาแลกปิ๊กฮะ
โอเคเด็กๆ พี่ขออนุญาตนะ
อ่ะโอเค อ่า โอ้นี่นี่คือเป็นธรรมเนียมเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
พอเล่นเสร็จคือน้องจะขอปิ๊กเลยเหรอฮะ <laughs> อ่ะ
โอเคเด็กๆทุกคน พี่จะนับ สาม สอง หนึ่ง แล้วกระโดดพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย
เชื่อได้เลย
ไม่ใช่สาม สอง หนึ่ง เงียบ สาม สอง หนึ่ง เงียบ เอาใหม่นะ สาม สอง หนึ่ง เงียบ ไม่ใช่กระโดด
เออ โอเคไหมวันนี้สนุกไหมเด็กๆ สุดยอดมากๆนะฮะอ่ะอะไรนะฮะ มีคำถาม
มีคำถาม
ถามว่าอะไรคะ
อะไรอยู่บนไอติม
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 เอาละรับสมองแต่เช้าเลย อะไรอยู่บนไอติมครับ
อ่า นมนมปังน้องเขาตอบนมปัง
ขนมปังถูกไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฉลย อะไรอยู่บนไอติมป้าพวกเรากลับบ้าน <laughs> อ่ะเฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
อ่ะเฉลยหน่อย
คางคก
เพราะว่า
ทำไม
ครับ
ถ้าแป๊บนึงทำหน้าตกใจหน่อยนะโอเคเฮ้ยทำไมคางคกอยู่บนไอติมอะครับ
เพราะว่าไปลอกไปลอกสมุดว่ามาเพราะว่ามัน
อีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าเพื่อนมีสมุดร้อยคำถามก็เลยไปลอกมา
อ่า แล้วแล้วเพื่อนบอกหรือเปล่าว่าทำไมเป็นคางคกฮะ
เออ มีใครแปลได้ไหมครับ
แอบรู้แล้วเพราะว่าคางคกขึ้น ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ป่ะอ่า
พอแล้วคำถามพอแล้วพอแล้วพอแล้วคำถามพอแล้ว
อ่ะคำถามพอแล้วเดี๋ยวให้ Paper Planes ได้ฝากผลงานหน่อยฝากช่องทางติดติดต่อติดตามหน่อยฮะ
โอเคครับขอเสียงให้พี่เซนหน่อยเร็ว
สวัสดีครับขอเสียงให้พี่ไฮหน่อยครับ
คางคกขึ้นวอคางคก
อ่ะ
อ่ะ
เรา
ฝากติดตาม
อ่ะฝากฝากพี่
ฝากหน่อย
เขาก็เพลงล่าสุดของพวกเรานะครับความว่างเปล่าครับ
ครับผม
อันนี้ก็ฝากทุกคนช่วยฟังด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ
ครับผม
เราเพิ่งทำอัลบั้มเสร็จกันเลย
ครับเราเพิ่งทำอัลบั้มเสร็จมีเพลงเยอะมากๆนะครับ
หมาด
แล้วก็จะปล่อยในช่วงปลายปีนี้นะครับ อยากให้รอติดตามแล้วก็รอเอมฟังกันมากๆเลย
ๆใช่ครับ
เพราะว่าเพลงนี้เอ่ออัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่บ่งบอกตัวตน บ่งบอกวิธีคิดของพวกเรา แล้วก็ทุกคนสามารถเรียนรู้พวกเราจากในเพลงในนั้นได้เลยว่าชีวิตพวกเราผ่านมายังไงนะครับ ผมก็อยากให้รอติดตามกันนะครับ
อืม
แล้วก็จะได้ไปเจอคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มพร้อมๆกันนะ เตรียมตัวว่า
ใช่ครับ
เตรียมตัวให้ว่างนะครับผม
อ่าโอเคไหมทุกคน โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยดีกว่าฮะเดี๋ยวเราจะ
โอเคครับ
ถ่ายรูปลงไปข้างล่างนะจากกล้องด้านบนลงไปนะ
โอเค